จริงๆการใช้ค่อนข้างสะดวกสบายแล้วก็ง่ายกับชีวิตในปัจจุบันมากนะคะ
คิดว่ามันสะดวกสบายดีนะคะ ทุกอย่างใช้ผ่านแอป จ่ายเงินผ่านแอป จ่ายค่างวดวันไหน เตือนวันไหนอย่างเงี้ยค่ะ ในแอปมันก็เตือนหมด ก็เลยคิดว่าก็สะดวกสบายดี
ด้วยความเป็นนักบัญชีนะ <laughs> ก็ต้องดูอัตราดอกเบี้ย แล้วก็โปรโมชั่นอะไรต่างๆอะค่ะ ด้วยการบริการที่ดีของกรุงศรีแล้วก็เอกสารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จัดการให้แล้วก็ความรวดเร็วสะดวกสบายก็เลยเลือกกรุงศรีอะค่ะ
ตั้งแต่สมัครสินเชื่อค่ะ ก็พนักงานให้ข้อมูลค่อนข้างชัดเจน ผลอนุมัติค่อนข้างรวดเร็วมาก หลังจากนั้นนะคะสามารถเช็คข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันได้เลยอะค่ะ
เซลล์เขาก็แนะนำเนื่องจากว่าไม่ได้ไปในงาน เขาก็เลยบอกว่าจองเสร็จละ ทีนี้จะต้องทำไฟแนนซ์เขาก็แนะนำให้ใช้กรุงศรีออโต้ มันทำผ่านแอปแล้วก็ประเมินได้เลย ถ้าทำผ่านเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บเอกสาร ก็คิดว่าเป็นหนึ่งในความสะดวกที่สำคัญดอกเบี้ยแล้วก็มี cashback ด้วยตอนในงาน ก็คือสรุปว่าโปรโมชั่นด้วยค่ะ
เปรียบเทียบอะไรหลาย ๆ อย่างแล้ว แล้วก็จากความเชื่อมั่นของหลายคนรวมทั้งตัวเราด้วย เราก็เลยเลือกกรุงศรีออโต้ค่ะ
ตอนโทรศัพท์ไปเขาบอกว่าได้รับรางวัลก็ดีใจนะตอนช่วงนั้นมันทองขึ้นช่วงน่าจะประมาณห้าหมื่นก็ดีใจก็ happy ประมาณนั้น
มีเจ้าหน้าที่โทรเข้ามานะคะ ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันนะคะว่ามันเรื่องจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พนักงานให้ข้อมูลไป search ในเว็บไซต์อะนะคะ ก็เห็นชื่อตัวเองก็ค่อนข้างดีใจแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นโชคอะค่ะสำหรับปีนี้นะคะ
เขาก็แนะนำให้เช็ครายชื่อกับทางเว็บไซต์ก่อนนะคะ ว่ามีชื่อจริงนะคะ เชื่อถือได้อะค่ะว่าเห็นมีชื่อเราบอกรายละเอียดวันที่มารับบอกเวลาอย่างละเอียดเลยอะค่ะ
ก็อยากจะแนะนำนะคะลูกค้าที่กำลังตัดสินใจทำสินเชื่อรถยนต์นะคะกรุงศรีออโต้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งอะค่ะที่ค่อนข้างสะดวกนะคะแล้วก็ได้รับผลที่อนุมัติค่อนข้างไวอะค่ะแล้วก็เรื่องของการชำระอะค่ะก็สะดวกสบายอะค่ะไม่ต้องไปที่ธนาคารนะคะสามารถชำระผ่านแอปได้เลยค่ะ
ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนนะคะมาใช้สินเชื่อกรุงศรีนะคะ เพราะว่าสินเชื่อกรุงศรีนะคะ รวดเร็วสะดวกและก็สบายที่สุดเลยค่ะ
ดีใจที่ได้มาเป็นครอบครัวกรุงศรีออโต้นะคะ แล้วก็อย่างน้อยเรามีความรู้สึกว่าเรามั่นใจว่าจะดูแลเราเป็นอย่างดีในฐานะของลูกค้าเนาะค่ะ
กรุงศรีออโต้ เย้